สวัสดีครับ วันนี้ กบเที่ยวนอกกะลานะครับ มา เที่ยวที่นาแม่เฒ่าอำเภอกระหนอมนะครับ ติดตามกัน ต่อไปนะครับ เชิญติดตามกันได้นะครับ จุดที่มาเช็คก็ บำรุงสถานที่ก่อนนะครับ สถานที่20 บาท ครับก็เป็นบัตร เข้าชมนะครับ นาแม่เฒ่านะครับ ก็เลือกเดินทางซ้ายทางขวาได้เลยนะครับ ขอเวียนขวาก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีต้นไม้สวยงามนะครับ อ๋อ มีนกมาด้วยครับ นกบิน ก็เป็นปืนนานะครับ เป็นนาสองสีนะครับ ตรงนี้ แบ่งเป็นสองสีสวยงาม ขวาเลี้ยวขวา นะครับ จุดมุม ที่มาทางที่มา เวียนขวาก่อนนะครับ พื้นที่ ชิดขวาทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเดินเลี้ยวขวาตรงมาก็เป็นห้องน้ำ มีขาที่ขายของ ขนม น่าจะเป็นที่กิน กาแฟนะครับ ตรงนี้ลูกชิ้นกาแฟลูกชิ้น นั่งกิน ลูกชิ้นกาแฟ บรรยากาศครับ ตรงนา ครับที่ผ่านมาก็จะเป็น ร้านค้านะครับ กองกงกองฟาง ครับ ก็ เป็นนครศรีธรรมราชนครเองอารยธรรมเราชาวนครคืออารชนมุ่งมั่น สร้างสรรค์ร่วมกันพัฒนาเมืองนครบ้านยายสุข หมายเลขที่ 9/2 นาแม่เต้าขนอมนะครับ แล้วก็อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ KSANOM ครับขนอมนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ ทางขึ้น เป็นธรรมชาตินะครับ มีคนหา วิธีธรรมชาตินะครับวิธีชาวบ้านหาผักบุ้งนะครับ หายอดผักบุ้งครับ ครับ มานั่งถ่ายรูปเช็คอินกันได้ตรงนี้ มุมมอง จากด้านบนนะครับ ศาลาโดมใหญ่ เรือพร้อมนะครับ จะตามไปดูที่เรือกันนะครับ มุมนี้ก็มุมใหญ่ที่มุมกว้างๆของวิวนะครับ ตามมาดูข้างล่างนะครับ ความน่าชมครับ เรือย่าครับเรือย่า เป็นลักษณะของเรือครับเรือ ชมจากใน จุดต่างเข้า พื้นที่ครับพื้นที่ ต่างเข้า ตอนนี้ก็เป็น ตอนเช้าเช้า เป็นตอนเช้าเช้าอยู่นะครับ ลักษณะของคันนาครับ วิธีไถนาอ๋อ เครื่องจักรนะวิธีไถนานะครับ วิธีไถนา ไปตามรอยพ่อนะครับ ตามรอยพ่อ ก้าวตามรอยพ่อ บ้านตามี ขนม ลูกบวบไอโตครับ ตรงนี้ก็ไปจุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอินนาแม่เฒ่ามาดูครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ เช็คอิน
สามคนสามระดับ
เช็คอิน
พี่ไม่ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายสองมั่ง ไม้เซลฟี่น้องก็ไม่เอามา